มาแล้วเนาะ เราไปกินเราไปกินผลไม้แล้วจ๋อเร็ว เช้านี้มีกล้วยกับส้มด้วยจ๋อ เร็วเร็ว จ๋อลงมาแล้ว ลงมาเลยจ๋อ เร็วไปไหนแล้วน่ะ จ๋อเอ้ยลงมาเร็ว จ๋ออยู่บนหลังคาฮะไม่ยอมลงมาเช้านี้เพิ่งตื่นมาฮะน่าจะเพิ่งตื่นแหละยังไม่ลงมาเนาะ เดี๋ยวจะรอเขาจนกว่าจะลงมาครับมีอะไรสามารถสอบถามมาได้นะครับ จ๋อเอ้ย จ๋อเอ้ยเร็ว เสียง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 ฮะเสียงน่าจะคันฮะเกาอยู่ลงมาแล้ว ต้องให้เรียกฮะ ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย กินส้มไหมไม่กินตรงมา ตรงมาแล้วยังไงต่อตรงมา มานอนครับคุณโยมเช้านี้ไม่ทำอะไรนอนอย่างเดียวเลย กินก่อนก็ได้จ๋อเอ้ยก่อนมานอนนะฮะ หมูกินก่อนก็ได้ฮะหมูอ้วนหนูกินก่อนก็ได้เข้ามานอน โอเคไหมกินก่อนเข้ามานอน สวัสดียามเช้าค่ะน้องเนนและเจ้าจ๋อที่อ้วนครับผม คุณจ๋อน้องเนนมาแล้วครับครับผม จะมาปกติจะมาแปดโมงตลอดนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เช้ามาก็ฉันเช้าแล้วก็กวาดใบไม้ฮะ ทำกิจกรรมประจำวันเช้าฮะก็เลยมาแปดโมงตลอดนะฮะคุณโยม วันนี้มาไหนๆก็นอนละวันนี้มา อุสอุส อุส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  เอ้ย อุสอุส หมูอ้วนเอ้า อยู่นู่นฮะ คุณยอดจ๋าแล้ว สวัสดีค่ะน้องเนม และเจ้าและจ๋อยามเช้าครับผม เจริญพรค่ะคุณโยมสวัสดีค่ะน้องเนมและเจ้าจ๋อเจริญพรครับ เหรอ นวดปีนวดปีเขาไม่ปี จะนอนปีไหม แชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะคุณโยม อ้าว มีปีให้นอนจ๋อไม่นอนฮะเราก็ไม่ต้องกาวให้เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาเองนะ อันนี้เร็ว เร็วเร็ว อุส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 มังกี้อุส จ๋อเลยเร็ว ขึ้นไหมโอ้ย คันคันคันมีลีลาด้วยฮะมีลีลาด้วย คันไม่ไหวแล้วหมูจอบอก อุ้ย อุ้ยชุบอ้ออุ้ยชุบ อุ้ยชุบอ้อ อ้อแล้วนอนยังไงเนี่ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขานอนกันอย่างนี้จะปีเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูนะ สวัสดีจ้าน้องเนนและ เจ้าลิงอ้วนที่น่ารักจ้าเจริญพรครับแม็กไม่อยู่เหรอเนนพี่แม็กไม่อยู่นะครับไป ต่างจังหวัดกับพระอาจารย์นะครับ เดี๋ยวนะ ไม่ได้เจอ ฮัลโหล หนวดขึ้นแล้ว ทำปากเบี้ยวเลย หนูทำปากเบี้ยวทำไม น่าจะ น่าจะเหงาว่าคุณโยมอยู่ในกรงคนเดียวเนาะพี่แม็กก็ไม่อยู่นะฮะ สวัสดีสวัสดีเนนและ หลวงพ่อจ๋อเจริญพรครับสวัสดีจ้ะอ่ะมันไหวกัน สวัสดีจ้าเนนดู ดูอะไรจากมาเลเซียจ้าอ๋อโยมมาเลเซีย ที่มาเลเซียกี่องศาครับเช้านี้ อ่าเมื่อเช้าตอนมาหกโมงฮะหกโมงเนาะสิบเก้าองศาฮะ ตอนนี้ประมาณอ่าสามสิบกว่าๆครับไม่ก็ยี่สิบกว่า นมัสการน้องเนนเจ้าจ๋อเจริญพรครับ ฝากสวัสดีญาติโยมยามเช้ากันด้วยนะครับอยู่กับหมอจอนะครับโยม พระอาจารย์น้องแม็กไม่อยู่หรอคะน่าจะไปต่างจังหวัดฮะ เห็นเห็นว่าไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับคุณโยมอืออ่า อะไรจะเกิดกันถ้าเกิดแล้วตอนนี้ฮะสวัสดีเนนเจริญพรครับคุณโยม อึช อึช อืมนึกไม่ออกอีกเออ วันนี้อยู่ที่ความยากลำบากในการตั้งกล้องครับโยม มาเลยไม่หนาว ไม่หนาวมากจ้ายี่สิบหกองศาอ๋อ จ๋อน่ารักจังเลยค่ะหนาวไหมคะจ๋อไม่น่าจะหนาวค่ะสวัสดีนี้เจริญพรครับ เดี๋ยวนี้จ๋อ น่ารักมากเลยนะครับผม หมูจ๋อเอ่อนอนรอหลวงตาโทรมาคุยด้วยครับผม จ๋อสบายเลยนะครับผม จ๋ออ้วนกินอะไรยังคะ ก็จ๋อเช้านี้ก็เอาส้มเอากล้วยมาให้นะครับแต่ใครโทรมา เอาส้มเอากล้วยมาให้นะครับแต่ว่า เขายังไม่กินนะครับคุณโยมเขาน่าจะเพิ่งตื่นนะคุณโยมน่าจะเพิ่งตื่นนะเพราะว่าปกติพี่แม็กเขาจะ เอามาให้จ๋อตอนเช้านะคะ ถ้าอาจารย์กับพ่อพ่อแม็กไม่อยู่หรือน้องเนนไม่อยู่ครับน่าจะไปต่างจังหวัดนะฮะคุณโยมไปทำธุระต่างจังหวัดเนาะ นอนสบายเลยน้ำจ๋อครับผม จ๋อนอนตักเนนน่ารัก น่ารักเชียวนะครับผม น่ารักทั้งเนียนทั้งจ๋อค่ะครับผมขอบคุณครับ ติดพระติดคนแล้วนะจ๋อ ครับผม สวัสดีค่ะน้องนี่เจริญพรครับคุณโยม หลวงตาโทรมาแล้ว <laughs> น่ารักทั้งเนียนทั้งจ๋อนะคะครับผม เดี๋ยวจะเดี๋ยว เดี๋ยวว่างๆฮะเดี๋ยวจะโทรหาหลวงตาฮะให้คุยกับจ๋าสักหน่อย หลวงตากลับมาหรือยังเนนหลวงอันนี้ไม่ทราบนะครับหนักนะฮะ ที่ระแวงที่สุดคือการโดนเขาขู่และเขากัดเนี่ยนะฮะ หนาวไหมครับจ๋อไม่น่าจะหนาวคุณโยม ขอบคุณนะคะน้องเนนที่ช่วยดูแลจ๋อกันครับผม อุดอุดนั่งเท่เลย ดูกัดฮะ คันไข่ไม่คันไข่ เช้านี้ก็อยู่กับหมูจ๋อยามเช้าฮะเอาเว้ยเป็นท่านอนอีกเออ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 หนักหนักเออเออ นอนน้อยตุ๊ก นอนน้อยดุกดิกแล้วค่ะระวังนะคะลูกเนนครับผม น่ารักจ้าน้องเนน และจ๋อครับผมมาถึงครับเปเอียงจ๋อ อื้อ นอนน้อยดุกดิกอีกแล้ว จ๋อกินอะไรยังคะเช้านี้ยังไม่กินข้าวคุณโยมมาตื่นมาเพิ่งเพิ่งตื่นนะคะคุณโยมก็เลยมานอนเล่นด้วย ตอนแรกผมก็ ตอนแรกผมก็นะฮะอ่ามานั่งเล่นกันจ๋อมานั่งเล่นอยู่คนเดียวในกรงจ๋อฮะ ตอนแรกนะ แล้วก็ทีนี้ถึงเวลาผมลืมดูเวลาฮะถึงเวลาสดก็เลยไลฟ์สดฮะ หนาวไม่จ๋อบางทีผมก็ ผมมาประมาณแปดโมงเป๊ะๆฮะแต่ว่าเลยเวลานิดนึงฮะ หนอนน้อยเองจะดุกดิกไม่ได้นะจ๋อ น่ารักจังคะครับผม ดิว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  นี่ เขาค้างเขาค้างครับคุณโยม เฮ้ยหนอนน้อย หนอนน้อยดุกดิกดุกดิกค่ะคุณโยม วันนี้อากาศอุ่นขึ้นแล้วค่ะน้องเนนครับผมสวัสดีค่ะน้องเนน เอฟ ซี จากฟินแลนด์ ค่ะตอนนี้ฟินแลนด์ ฟินแลนด์ตีสามค่ะเนน อ๋อ ตอนนี้ที่ไทยประมาณแปดโมงเช้านะคะแปดโมงครึ่งเนาะ ประมาณแปดโมงครึ่งสามสิบสี่แปดโมงสามสิบสี่เนาะตอนนี้ ที่ฟินแลนด์ตีสามอ๋อ หนูจ๋อไปฟินแลนด์ไหม หลับแล้วจ๋อเพลินเลยครับผมง่วงแล้วค่ะครับผมปล่อยเขาเลยค่ะเล่นหนอนน้อยจะได้คลายคลายเครียด โอเค อ้าว นมัสการน้องเนนค่ะน้องจ๋ออ้อนแต่เช้าเลย ค่ะ น้องเนนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อ้าวเดี๋ยว อ้าว เป็นงั้นไปจ๋อ สมองตึงหมดแล้ว จอหนาว อ้อ นอนแล้วไม่ไหวแล้วจอ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ยสมองจอดิสมอง เอ๊ะนุ่มจ๋อ ไปนอนได้ไหมคะโอ้ไม่ได้ครับ เคยโดนจ๋อกัดไหมคะเคยโดนสิบกว่าครั้งแล้วครับคุณโยมหนาวหนาวไม่หนาวฮะสวัสดีครับบอสจ๋ออากาศตอนนี้ร้อนมากครับคุณโยมอุ่นๆเนาะไม่ร้อนหรอกครับไม่ร้อนมากหรอกประมาณอุ่นๆเนาะ ญาติโยมมีอะไรสามารถสอบถามได้นะครับแต่บางอย่างผมยังไม่รู้นะครับคุณโยม สุดยอดมากค่ะครับผม ในวันหนึ่งฉันออกลูกเป็นไข่ป๊อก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  ยาฉี่นะ โดนหาไหมอันนี้ไม่น่าจะหนาวคุณโยม ที่ดึกห้าไม่ใช่นะฮะการเจาะฉี่ใส่นะ อุ้ยอุ้ยไป โห โอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่างนี้เลยเหรอจ๋อ เมื่อกี้จ๋อ เมื่อกี้จ๋อเขาเดินผ่านหน้าไปเลยนะฮะโยมเดินเดินเดินผ่านที่ไปนี้แล้วเกาะกิ่งไม้ขึ้นไปเลยนะ เขาให้ผมหน่อยครับนี่ ขอบคุณแทนจ๋อด้วยนะคะที่มาดูแลจ๋อครับผมจ๋อน่ารักเนนเอา ไปนอนด้วยครับผม เมื่อกี้เดินผ่านหน้าเลยโหฉิวเฉียดนะเนี่ย เอาชมให้กินหน่อยดีกว่ากับกล้วย ส้มตกส้มตก อื้อเชอะ ปอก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  อ่า ครูใส่แล้วอ่า เข้าบ้านแล้วเว้ยนอนในบ้านแล้วเว้ย เอาไว้ครับคุณโยมจังหวะนี้นอนในบ้านแล้ว <laughs> อันนี้ไม่ได้แกล้งนะครับผมผมเอาหมอนเข้าไปให้ฮะคุณโยม อันนี้เขาน่าจะโมโหอะมีคนมากวนเขาตอนนอนอะ อันนี้ผมไม่ได้แกล้งนะครับคุณโยมขออภัยด้วยนะครับขออภัยนะครับผมไม่ได้แกล้งนะผมจะเอาหมอนเข้าไปให้ฮะพอดีหมอนมันอยู่ข้างนอกแล้วแล้วตรงนี้มันมีมดด้วยฮะคุณโยม โอเคเรียบร้อยฮะคุณโยม หมอนไม่เหลือแล้ว <laughs> จอใส่เต็มที่ฮะ ขออภัยนะครับอันนี้ไม่ได้แกล้งนะครับคุณโยม โปรดเข้าใจกันด้วยนะครับ เฮ้ย ทำอะไรตรงนั้นนะหมูจ๋อ ไม่เป็นไรค่ะน้องนี่ครับผมง่วงแล้วหงุดหงิดฮ่าฮ่าฮ่า ง่วงแล้วหงุดหงิด โชคดีของลูกเนน เนนมากัน โชคดีของน้องเนนมากัดหมอนแทนครับผม จะคงหนาวนะคะ ถ้าจะหงุดหงิดฮะง่วงแล้วหงุดหงิดนะคะคุณโยมไม่น่าข้างหลังนะฮะ ผมไม่ได้แกล้งนะครับคุณโยมขออภัยนะครับ คือเมื่อกี้ผมจะเอาหมอนเข้าไปให้นะคุณโยมเพราะว่าหมอนข้างนอกมันมีมดเนาะ ไม่รู้มดขึ้นเพราะว่าอะไรนะฮะแต่มดขึ้นบ้านจ๋อนะ แต่เป็นมดดำฮะไม่กัดเขานะฮะคุณโยมเป็นมดดำไม่กี่ตัวฮะเพราะขึ้นที่ว่าอะไรฮะเพราะมีเศษอาหารฮะเขาเขาชอบเอาอาหารขึ้นไปกินวันนี้เนาะ แล้วเศษอาหารมันก็จะอยู่วันนี้ฮะคุณโยม เมื่อกี้ไม่ได้แกล้งนะครับจะเอาหมอนเข้าไปให้ฮะแต่ว่า ดูสิฮะกัดหมอนโอ้ แต่หมอนไม่เป็นไรฮะแสดงว่าฟันฟันเริ่มหลอแล้วฮะฟันไม่ดีฮะกัดไม่เข้าเนาะ ชุบอ่า ต่อห้องหนาวนะฮะครับผม ไปแล้วฮะขึ้นมาแล้วครับคุณโยม ไปเร็ว ไลฟ์นี้อาจจะจบเร็วเลยนะครับขออภัยนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นๆจะมาไลฟ์ประมาณนานๆฮะเพราะว่า ช่วงนี้น่าจะเช้านี้น่าจะเพิ่งตื่นฮะคุณโยมก็เลยขึ้นไปนอนฮะเมื่อกี้เขาเข้าบ้านนอน <laughs> ขออภัยนะฮะอย่าอย่าโกรธกันนะครับผมไม่ได้แกล้งจ๋อนะครับคุณโยม น้ำใส่เต็มที่นะครับรดน้ำต้นไม้ นี่ฮะผลผลของการรดน้ำต้นเออ ผลของการรดน้ำต้นไม้ทุกวันนะฮะคุณโยม นี่ฮะ จากจากเขียวๆงี้ฮะคุณโยมนี่จากเขียวๆงี้ เริ่มงอกมาใหม่นะฮะคุณโยมเริ่มเริ่มเป็นสีเขียวแล้ว อันนี้ฮะ ไม้ก็ นะฮะไม้ก็สวยขึ้นเยอะนะฮะ อันนี้ฮะผลของการรดน้ำต้นไม้ทุกวันนะฮะตอนแรกที่เป็นอย่างนี้ครับคุณโยมนี่จะเป็นอย่างนี้เนาะ ตอนนี้เป็นสีเขียวแล้วนี่ฮะดูอันนี้อันนี้ฮะนี่ ต้นไม้มา ตอนนี้ถ้าจ๋อมานั่งด้วยต้องเกา หรือ ลูบตลอดเวลาไม่ ไม่นั้นจะ งอนต้องการให้เกาหรือลูบ เจ้าค่ะครับผม อันนี้เอาวางไว้ให้ประธานจ๋อนะครับเข้าใจน้องนีนค่ะครับผม เดี๋ยวผมเอาวางไว้ให้ข้างล่างดีกว่าฮะเดี๋ยวมดจะขึ้นเนาะ วางไว้ตรงเสือนะคะให้เขามานั่งกินดีๆฮะคุณโยม ไม่เป็นไรค่ะน้องนีนครับผม นี่ฮะต้นไม้หน้าบ้านจ๋อฮะ อืม สวยอยู่ฮะคุณโยม บ้านจ๋อก็เขาก็อบอุ่นดู ดูดีอย่างกันนะครับผมบ้านจ๋อก็อบอุ่นเนาะเนี่ยสภาพบ้านจ๋อนะ โอเคครับ สภาพบ้านจ๋อก็จะดูดีอย่างนี้ครับคุณโยม อันนี้ที่เขาทำไว้น่าจะกันลมพัดฮะเพราะว่าลมเขาเวลาลมพัดใช่ไหมฮะมันก็จะหนาวใช่ไหมฮะเวลาเขานอนในบ้านเนาะ มันก็ช่วยกันลมได้อยู่ฮะคุณโยม บ้านเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับชอบนอนกอดตุ๊กตาซะด้วย นี่ก็เป็นหัวหุ่นที่จ๋อเขาชอบเล่นนะคะคุณโยม เขาจะเล่นประจำนะคะคุณโยมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บ ของแป๊บนึงฮะ ส้มของเมื่อวาน ยังไม่ได้กินเลยนี่จ๋อ ไม่เป็นไรค่ะน้องนีนครับผม ไม่โกรธกันนะครับไม่ได้ไม่ได้แกล้งนะฮะคุณโยม วันนี้ณเดชน์จะเอาข้าวข้าวไก่มาให้จ๋อกินไหมนะ โอ่งจะแตกไหมคะวางตรงนั้น อ่าไม่แตกนะครับคุณโยมเพราะว่าผมวางตัวนี้โอ่งไม่ขยับเขยื้อนเลยเนาะ นะฮะไม่แตกนะครับคุณโยม โอ่งไม่แตกครับโอ้เสียงอะไรอะ เสียงมูจ๋อเนี่ยนะฮะเสียง อยู่ไหนนะเมื่อกี้เสียงแวบๆฮะคุณโยม ก็ สำหรับในสดเช้านี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับวาจาและเป็นสุภาพต้องขอโทษกับญาติโยมด้วยครับผม สำหรับในสดเช้านี้ขอปิดไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับผมก็